สวัสดีค่ะ นี่เด้อค่ะ อสม.เด้อค่ะ เพิ่นมาทำ มาเฮ็ดอันดอกไม้เด้อค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังดอกไปแข่ง <laughs>
บายศรี
บายศรีเด้อค่ะ บายศรีเนาะค่ะ
สีใส่ขันโตก
บายศรีใส่ขันโตกเพิ่นว่าสัมภาษณ์ผู้ที่เว้าเด้อค่ะเฮ็ดอิหยังเนาะจ้าเอ้า
บายศรี
เว้ามาแหน่นี่เอาเห็นหน้าก็ได้เนาะ
บ่เห็นหน้าดอกบ่เห็นเลย
เว้าติล่ะเว้าติล่ะ
ทำบายศรีอันนั้นใส่ขันโตกนี่ล่ะนี่
เออเฮ็ดบายศรีใส่ขันโตกเนาะจ้ะเนาะไปเฮ็ดงานหยังเนาะจ้ะเฮ็ดงานหยังเพิ่นสิไปเฮ็ดงาน
งานอันนั้น จะไปอันนั้นแข่งอันนั้นส้มตำลีลา
โอ
อยู่อำเภอศรีณรงค์วันที่9นี่ล่ะจ้า
้ โอ้ โอ้เพิ่นสิไปแข่งส้มตำลีลาเด้อจ้าเด้อ FC จ๋า และประกอบอัน
ประกอบ
เพิ่นเอาใบกล้วยเนาะค่ะมาเฮ็ดแม่นบ่จ้าใบกล้วยมาเฮ็ดเนาะกล้วย
กล้วยตานี กล้วยตานี
โอ้กล้วยตานีบ่
จ้า
กล้วยตานีมันสิดีกว่ากล้วยอื่นอยู่บ่จ้า
จ้ากล้วยนี่มันจะเหนียว
โอ้มันสิเหนียว
จะสวยใส่น้ำมันก็เหลี่ยมดี
เวลาเฮ็ด โอ้จ้าจ้าจ้า คันทางใดคันเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็สิบ่รู้เนาะค่ะเนาะอันผู้ใดเพิ่นรู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะเอาลงให้เบิ่งเบิ่งไปหลายผู้หลายคนเนาะค่ะเนาะ ใกล้สิเสร็จหรือยังทางนั้น
บ่
บ่ทันได้บ่ทันเสร็จเลยแม่นบ่ค่ะกำลังเฮ็ดเนาะกำลังซอยกันเฮ็ดอยู่จักมื้อสิได้ไปแข่งเนาะนี่เริ่มเฮ็ดงานนี่
เก่าละ
วันที่9เนาะค่ะเนาะมื้อนี้วันที่6 อยู่
นี่ก็มาทำแล้วบ่แล้วดอก
โอ้มื้อนี้มาค่ำๆก็เลยบ่แล้วง่ายเนาะจ้ะเนาะ โอ้เบิ่งติล่ะค่ะอสม.เพิ่นเด้อนี่ค่ะฝีมือเด้อค่ะเด้อเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเป็น จ้า
พอไปวัดไปว่าได้จ้าบ่ถึงขั้นงามดอก
น่ะ อืม
ออกงานได้จ้านี่เดียว บ่ได้เอาไปวัดไหนนี่สิเอาไป
เอาไปอำเภอเด้อค่ะอำเภอ <laughs> ทางนี้คุณหมอเอคุมทีมอย่างคักเด้อค่ะเด้อคุมอสม.เฮ็ดงาน
โอ้ได้เราไลฟ์สดบ่นะ
บ่ค่ะแบบเป็นวิดีโอส่งไปแป๊บหนึ่งแหละทั่วโลกเลยค่ะ
อ๋อโอ้โอ้ต่อมาจะเป็นต่อมาอยู่ทางนี้นะคะขอสปอนเซอร์นะคะตอนนี้ขาดทุนทรัพย์อยู่อีก1,000
นี่
บาทนะคะ
เขาสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์
<laughs> ยังค่ะยัง
ไม่เป็นเงินก็ได้นะคะขอเป็นน้ำหวานน้ำส้มก็ได้ขนมก็ได้ค่ะรับหมดแต่เราไม่อั้น
สนับสนุนแน่
<laughs> ทางนั้นเพิ่นเฮ็ดใบเตยเป็นดอก
ไม่อั้นเหมือนเลขนะคะไม่อั้นเหมือนหวยนะคะเราไม่อั้น
บ่อันคือหวยดอก
มันคือหวย
ระวังเป็นใส่ติ๊บเด้ออันดีหลาย
ทางนั้นเฮ็ดต้นใบเตยเป็นดอกไม้ดอกกุหลาบเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็ชำนาญงานเด้อค่ะเด้อนี่มาซอย กันผู้มีแต่ผู้รู้เฮ็ดล่ะค่ะนี่ทางนี้ห้อยพวงมาลัยอย่างงามเด้อค่ะนี่แต่ก่อนเคยห้อยขายอยู่กรุงเทพเพิ่นว่า
ดูนั่งก่อน
แม่นบ่จ้าแม่นบ่จ้าแต่
ดูท่านั่งก็รู้แล้วว่ากุลสตรี
กุลสตรีจริงมาก
ก็พอ
กุลสตรีอ่ะดูท่านั่งดู
มาเป็นไทย
เหยียด
ขอ
โอ
ขากับพ่อมบ่
ไทย
้จ้าๆ
แต่ที่ไหนได้ปวดขา
รับ
<laughs> นี่ในโอ่งเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วค่ะนี่ในไหนี่ค่ะอย่างงามเลยค่ะในไหเด้อ
ไฮไอโอ
ไหค่ะไหบ่แม่นองค์
ค่ะเด้อ ในไหเด้อค่ะดูสิสวยขนาดเลยจ้ะ
จะไปรำนางไหค่ะ
นี่ไปลำนางไห
มันเป็นไฮ
นี่มีแต่ผู้ชำนาญงานเด้อจ้ะเด้ออสมอัน
อสมก่อตรวจไม่ยอมแพ้ใครใช่ไหม
อสม ก่อตรวจค่ะอสมก่อตรวจเด้อค่ะเด้อนี่
สมศรีนรงค์
อบต.ศรีณรงค์
ใช่
ลงทุนไปหาพันละ
ใช่
งั้นเพิ่นว่าอันรางวัล1,000ลงทุนไป5,000ละจ้าเนี่ยเพื่อความสวยงามค่ะเพื่อความอลังการของอสมเฮาค่ะของอสมกตรวจเฮาเนาะค่ะพร้อมลงทุนนะคะ
ขาดทุนไม่ว่าค่ะเสียหน้าไม่ได้ค่ะ
ขาด <laughs> คุณหมอเอ๋ว่าขาดทุนไม่ว่าอย่าให้เสียหน้า
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เลยจ้ะอันนั้นไม่ให้มีค่ะ ค่ะ
ปามาจะไปหาดอกรักมาเด้อมืออื่นจ้ะ
<laughs> หาไสน้อข้อยหาเดี๋ยวบ่เห็น
หาเก็บแต่บันเกาะเลยเก็บแต่บันเกาะ
ไม่เห็นช่องทางเลยไม่เห็นมีเลย ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ FC เด้อค่ะเด้อก็ เบิ่งกันส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะฮอดมื้อนี้ถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ